ดอกไม้เริ่มบานแล้วค่ะ ถึงยังไม่เยอะ แต่สีซีดๆน่ะสวยๆค่ะ จะพาไปดูอีกด้านหนึ่งที่เป็นดอกสีซีดๆน่ะ สวย สวยจังเลย นี่ไงเจอแล้ว นี่ค่ะ ที่เป็นสีซีดเนี่ยเขาจะมีสองสี ยังมีอีกนะคะ สีชมพู สีส้มก็มี สวยจัง โห ใครไม่รู้ปีนเข้าไปเหยียบ นี่ นั่นนะคะ เฮ้ สีสวยจัง ถ้าสีซีดแล้ว เขาจะมีตรงกลางค่ะ เป็นสี สีเข้ม ไม่ได้มาเดินวันเดียว ดอกไม้บานเยอะเลย โอ้โห ดูเขี้ยวสิงโตกอนั้น พืชยาค่ะ ค่ะ เขี้ยวสิงโตเนี่ย ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดัน แค่สองตัวเนี่ยก็เยี่ยมแล้วค่ะ คุณสมบัติ ดอกสีเหลืองตอนนี้ยังไม่ออกดอกค่ะ นำไปต้มน้ำชาอร่อย แต่ส่วนที่ชอบคือส่วนราก นำไปต้มชาอร่อย โห เนี่ย ถ้าเก็บ แต่ยัง ยังขี้เกียจเก็บค่ะ ขี้เกียจเก็บ เขาเอาไปแกงแทนใบขี้เหล็กก็อร่อยดีค่ะ นี่กอนี้ก็กองาม โอ้ กอนี้ก็งาม ยังไม่เก็บ เก็บไปก็กินไม่ทัน มันขมค่ะ ขมแล้วเหนียว คือเคี้ยวแล้วมันไม่กรอบค่ะ มัน มันเหนียวเหนียว โอ้โห เดฟฟอดิล เดฟฟอดิลดอกใหญ่สวยจัง อืม เขี้ยวสิงโต เป็นยาดีมากๆนะคะ เมื่อกี้อะ เมื่อกี้มีแมวดำวิ่งหลบไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อุ้ย โอ้ เกิดแล้ว <laughs> เกิดแล้วค่ะ จะเรียกเขาว่าดอกม่วงหวาน โอ้ เริ่มเกิดแล้ว แต่มีฝุ่นเกาะไม่สวย <laughs> มีฝุ่นจับอยู่ที่ใบ บางคนก็เรียก บางคนเรียก common blue ค่ะ ใบดอกเขาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เอาไปแช่น้ำดื่มน้ำจะกลายเป็นสีม่วงนะคะ ดอกเขาจะมีอยู่ห้ากลีบ มือเลอะเลยเมื่อกี้ถอนต้น ถอนถอนต้น ดอกเขาจะมีห้ากลีบเห็นไหมคะ เนี่ย มีห้ากลีบ กลีบใหญ่สอง สามสี่ แล้วก็กลีบห้าเหมือนลิ้นอยู่ตรงกลาง อยู่ข้างล่างค่ะ เป็นยาดีเลยแหละ แต่เวลากินน่ะค่ะ ถ้าหากกินก้านเนี่ยจะคันคอ เคยลองแล้วกินแต่ดอกนะคะจะไม่คันคอ เดินป่ามันจะดับกระหายค่ะ แก้กระหาย ดิน เริ่มเกิดมาแล้ว ดูซิว่าตรงไหนอีก แมวดำหนีไปไหนก็ไม่รู้ มีอีกไหม โอ้โห ซุกเยอะเลย ผักซุก จิงจูฉ่ายเกาหลี น้องเถิบมาทางนี้ แม่มากับหมาค่ะ โอ้โห อุ้ย ดอกของ อุ้ย สวยจังเลยอ่ะ ดอกของตำแยม่วง อุ้ย ผักกาดหอมป่า โห ผักกาดหอมป่า โตแล้ว เนี่ยค่ะ อุ้ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาเก็บ จะเอาไปแกงแทนใบขี้เหล็กค่ะ นี่ งามจังเลย ดีใจ นั่นน่ะ ดูสิผักกาดหอมป่าค่ะ งามมากเลย โอ้โห ดอกไม้ นู่นน่ะ ที่เป็นกอกอ เป็นผักกาดหอมป่า หืม ดอกไม้สวยจัง สีเหลืองสวย โอ้ สวยมากค่ะ พุ่มใหญ่ จะได้กินแกงผักกาดหอมป่าแล้ว พุ่มใหญ่ แมวตัวนั้นไปไหนก็ไม่รู้ มันจะมีแมวดำอยู่ตัวหนึ่งกับแมวลายค่ะ สวยมาก โอ้โห อุ้ย ปีนี้ยังไม่ได้เก็บไปกินเลยอ่ะ แก่แล้ว เนี่ยค่ะ watercress บกค่ะ เนี่ย อุ้ย ดูสิ สวยมากค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ